สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ขนาด สี่ไร่ สามงาน เก้าสิบสี่ ตารางวานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโรงงานตุ๊กตาเก่า ที่ตอนนี้เขาคนเช่านะครับ เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ยังปล่อยร้างอยู่นะครับ ทางเจ้าของเขาเนี่ยก็เลยประกาศขาย จริงๆแล้วเนี่ยแบ่งขายได้สองไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแบ่งโฉนดให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าจะยังไง อันนี้ก็เป็นตัวอาคารนะครับ เป็นตัวอาคารของโรงงานนั่นแหละ เป็นส่วนออฟฟิศแหละ ออฟฟิศเก่านะครับ เนี่ยฮะ เข้ามาลมเย็นสบายดีนะครับ ก็จะแวดล้อมไปด้วยอพาร์ตเมนต์ ข้างหลังก็เป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ย ที่ตรงนี้ก็จะยื่นไปด้านโน้นเลยนะ เนี่ยครับ ลักษณะเป็น เป็นฉากๆอะเนาะ เป็นมุมฉาก เนี่ยฮะ ผมให้ดูรอบๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในอาคาร เมื่อกี้ผมขออนุญาตพี่เขาแล้วนะ นะครับ ตามผมมาเลยครับ ขออนุญาตนะครับ ภายในนะครับ ก็เนี่ยฮะ ถ้าใครจะมาซื้อก็เป็นออฟฟิศประกอบกิจการต่อได้เลย ตอนนี้ทางช่างเขานะครับ ก็ซ่อมแซมอยู่นะครับ เราควรมาซื้อ <laughs> เนี่ยฮะ กำลังเชื่อมหลังคากันอยู่เลยนะฮะ แล้วก็บูรณะรีโนเวทใหม่นั่นแหละนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ไปคุยกับพี่ช่างเข้ามานะครับตรงนี้นะฮะ เป็นโรงงานยาวไปเลยนะครับ เดินเป็นโรงงานตุ๊กตานั่นแหละ เนี่ยฮะ ผมพาเดิน คือถ้าจากโรงงานเนี่ย ผมเดินมาจนสุดนี้นะฮะ ขออนุญาตเดินมาทางนี้นะฮะ นี่ก็จะมาสุดรั้วตรงนี้ครับผม จะเป็นรูปตัว L นั่นแหละครับ เนี่ยฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นถนนทางสาธารณประโยชน์ ก็อยู่ในตำบลนาป่านะครับ ถ้าตรงไปตรงนู้นก็จะทะลุตำบลหนองไม้แดงได้ ครับผม เนี่ยครับผมพาเดินดูรอบๆโรงงานนะครับ เลาะขอบรั้วโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เนี่ยครับอันนี้เป็นหลังโรงงานนี่เป็นสุดรั้วแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของอพาร์ตเมนต์นะครับ อยู่ด้านหลังโรงงานนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะพาเข้ามาในตัวอาคารแล้วนะครับ ฝั่งที่เป็นโรงงานนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการปรับปรุงพื้นที่กันอยู่นะครับผมก็จะมีช่างมาทำงานครับ ทำการซ่อมแซมอย่างเช่นพื้นนะครับ แล้วก็หลังคา แล้วก็ส่วนอื่นๆที่มันชำรุดนะครับ ก็จะได้มีการปรับปรุงให้ สวยงามต่อไปนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังโรงงาน ก็จะมีอุปกรณ์ในการซ่อมแซม อันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับผม ช่างก็กำลังเร่งดำเนินการซ่อมแซมอยู่นะครับ เพื่อรอคนมาซื้อนะครับผม อันนี้ก็สุดรั้วแค่นี้ ด้านหลังก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านคน ครับ เนี่ยฮะผมพาเดินเลาะขอบรั้วมา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีต้นไม้ร่มรื่นทีเดียวครับ ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่เป็นส่วนของด้านหลัง ริมรั้วโรงงานนะครับ ที่ติดกับอพาร์ตเมนต์ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะครับ ในตัวอาคารโรงงานโรงงานเหมือนกันนะครับผม เนี่ยฮะ ก็พื้นที่ทั้งหมด สี่ไร่ สามงานนะครับ เจ็ดสิบสี่ ตารางวา เอ้ย เก้าสิบสี่ ตารางวาครับ ขอโทษที <laughs> เกือบเกือบห้าไร่นั่นแหละครับ แต่เจ๊เขาอยากจะตัดแบ่งขายได้ทีละสองไร่ ก็คือฝั่งที่มันเป็นติ่งเนี่ย เจ๊แกอยากจะขายออกไปก่อน เหมาะมากในการทำอพาร์ตเมนต์นะครับผม หรือว่าจะเป็นโรงงานถ้าใครจะมาเหมาซื้อก็ทั้งห้าไร่เลยก็ได้นะครับ <laughs>